และจากที่ไปเป็นการแข่งขัน ฟุตบอลฤดูกาล 2015 โซนภาคตะวันออกเฉียง
นะคะเพื่อร่วมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะหมายเลข4สุภาพใจดีหมายเลข5แล้วก็
ประธานสโมสรคือคุณวัฒนาช่างแก้วสว่างผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1คุณสิทธิชัย ของผู้เล่น เอกพจน์คงเก
รับเหนียวแน่นนะครับ แต่พอโดนเสียประตูไปลูกแรก ก็เติมสูงก็ทำให้มีช่องเล่นไปแล้วครับ ซามูเอลครับโอ้โหแกเร็วแล้วกันครับซามูเอลกระชากลากเลื้อยไปลูกนี้ว่าไงโยนเข้ามาตัดเข้ามากลางเบียดตันเจมา กรรมการบอกไม่มีอะไรแม่
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ ก็บาท การจำหน่ายของที่ระลึก หมดเวลาการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่าขอนแก่นยูไนเต็ด
ว่าจะเป็นนะคะหมายเลขแรกค่ะ หมายเลข17นะคะอาลอฟวัสันเกตค่ะและหมายเลข5นะคะอุ